แต่งงานมา 40 ปีเจ้าสาวถูกสามีทำร้ายร่างกายระหว่างล่องเรือสำราญหลังพบว่าตนเองเป็นสาวข้ามเพศ Part 1เรือสำราญหรูหราแล่นกลางทะเลอันดามันน้ำใสสะท้อนแสงจันทร์เป็นประกาย เสียงคลื่นกระทบลำเรือเบาๆคล้ายกล่อมให้หลับฝันดี แต่ในห้องสวีทหรูชั้นบนสุดของเรือกลับเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีเสียงเพลงไม่มีแม้แต่เสียงพูด ในห้องนั้นลลิตานั่งนิ่งอยู่บนโซฟากำมะหยี่สีแดง เธอสวมชุดเดรสผ้าซาตินสีทองทาเล็บแดงสดจนเกือบดูเหมือนเลือด ริมฝีปากสั่นเล็กน้อยแม้ห้องจะอุ่นแต่เธอกลับเย็นเยือกจากข้างใน วิชิตสามีของเธอยืนหันหลังมองทะเลอยู่นานสองนาน เขาจิบไวน์แดงช้าๆมือแน่นสายตาแข็งกร้าว พวกเขาแต่งงานกันมา 40 ปีเต็มวันนี้คือวันครบรอบแต่งงานพอดี ลูกชายสองคนโตมีครอบครัวแล้วทั้งคู่ใช้ชีวิตราบเรียบมาโดยตลอด แต่คืนนี้กลับแตกต่างลลิตารู้ว่าทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป เมื่อ2 ชั่วโมงก่อนวิชิตแอบอ่านข้อความในมือถือของเธอ ข้อความจากเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่รู้ความลับของลลิตา ความลับที่เธอปกปิดมาตลอดชีวิต คุณโกหกฉันมาทั้งชีวิตใช่ไหมวิชิตพูดโดยไม่หันมามอง เสียงของเขานิ่งเย็นจนลลิตาขนลุก เธออ้าปากจะตอบแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ฉันแต่งกับเธอมา 40 ปีมีลูกด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกันเธอมีอะไรจะบอกฉันไหมลลิตาสูดหายใจลึกมือกำแน่นไว้บนตัก ฉันเสียงเธอสั่นไหวราวกับจะร้องไห้ แต่เธอไม่ร้องน้ำตาไม่ไหลเธอแค่เงียบ วิชิตวางแก้วไวน์ลงบนโต๊ะกระจกแก้วกระทบโต๊ะเสียงดัง เขาหันกลับมาช้าๆดวงตาแดงก่ำด้วยความโกรธ เธอเป็นใครกันแน่ คำถามนั้นปักลึกในใจลลิตาเหมือนมีดแทง เธอไม่ได้ตอบทันทีเพราะไม่รู้จะเริ่มยังไง ภาพในอดีตย้อนเข้ามาในหัวเธอจำได้ดีวันที่เธอยังเป็นเด็กชายชื่อลิน บ้านไม้สองชั้นในชุมชนแออัดของกรุงเทพที่เธอเติบโตขึ้นมา แม่เป็นแม่บ้านพ่อเป็นคนงานก่อสร้างครอบครัวเคร่งศาสนา เธอรู้ตั้งแต่เด็กว่าเธอไม่เหมือนคนอื่น เธอฝันอยากใส่ชุดเจ้าหญิงอยากแต่งหน้าอยากเป็นผู้หญิง แต่ทุกครั้งที่เธอแสดงออกเธอจะโดนตีโดนดุด่า เธอจึงเรียนรู้ที่จะเก็บซ่อนตัวตนเอาไว้ จนกระทั่งโตขึ้นเธอหนีออกจากบ้าน ไปเรียนไปผ่าตัดเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นลลิตา เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ไม่มีใครรู้ว่าเธอเคยเป็นใคร จนวันหนึ่งเธอเจอวิชิตชายหนุ่มหน้าตาดีใจดีทำงานในธนาคาร พวกเขาตกหลุมรักกันเร็วมาก เขาขอเธอแต่งงานภายใน6 เดือน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความลับลลิตาตัดสินใจไม่บอกความจริง เธอคิดว่าเขาจะไม่เข้าใจเธอกลัวจะสูญเสียทุกอย่าง ผ่านไปหลายปีพวกเขารับเด็กชายสองคนมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม ใช้ชีวิตเหมือนครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ แต่ความลับก็ยังเป็นเงาตามหลอกหลอนเธอเสมอ จนถึงวันนี้วันที่ทุกอย่างแตกสลาย ฉันอยากรู้ความจริง วิชิตพูดเสียงเข้มลลิตาลุกขึ้นยืนสายตาสบตาเขาอย่างตรงไปตรงมา ใช่ฉันเป็นสาวข้ามเพศ คำพูดนั้นลอยกลางห้องเหมือนเสียงระเบิดที่เงียบแต่ทรงพลัง วิชิตนิ่งไปชั่วขณะ แล้วเขาหัวเราะออกมาเสียงหัวเราะที่ไม่เหมือนเขาเลย ตลอดเวลาฉันนอนกับผู้ชายอย่างนั้นเหรอลลิตาหายใจไม่ออกหัวใจเต้นรัว เธอพยายามเข้าใกล้เขายื่นมือออกไป วิชิตฟังฉันก่อน แต่เขาปัดมือเธอออกอย่างแรง อย่าแตะต้องฉันลลิตาล้มลงกับพื้นหัวเข่ากระแทกพื้นแข็ง เธอเจ็บแต่ไม่เจ็บเท่าคำพูดของเขา เขาเดินวนไปมาเหมือนคนคลั่ง จากนั้นเขาหยิบแก้วไวน์แล้วขว้างใส่กำแพง แก้วแตกเสียงดังเศษแก้วกระจายทั่วห้อง เธอขยับถอยหนีช้าๆไปชิดกำแพง ฉันไม่รู้ว่าเธอเป็นตัวอะไรกันแน่ เขาเดินเข้ามาใกล้สายตาน่ากลัวเหมือนสัตว์ร้าย แต่เธอโกหกฉัน เธอหลอกฉัน เธอทำให้ฉันเป็นตัวตลกลลิตาพยายามลุกขึ้นมือสั่น ฉันรักคุณมาตลอดฉันไม่เคยคิดจะหลอก เสียงของเธอสั่นแต่จริงใจ เธอไม่ใช่ผู้หญิง เธอไม่เคยเป็นผู้หญิง คำพูดนั้นเหมือนค้อนทุบใจเธอซ้ำแล้วซ้ำอีก จากนั้นเขาคว้าแขนเธออย่างแรง เธอร้องออกมาเพราะความเจ็บ เขาผลักเธอล้มลงอีกครั้ง ครั้งนี้ศีรษะเธอกระแทกกับขอบโต๊ะ ทุกอย่างเริ่มเบลอเสียงรอบตัวจางลง เธอได้ยินเสียงเขาหายใจแรง ได้ยินเสียงคลื่นนอกหน้าต่าง และสุดท้ายเธอได้ยินเสียงบางอย่างตกลงไปในน้ำ เสียงที่ทำให้เธอเย็นวาบทั้งตัว มันคือเสียงของร่างบางสิ่งที่ถูกโยนจากดาดฟ้าลงสู่ทะเล หรืออาจจะเป็นใครบางคน เธอไม่แน่ใจเพราะเปลือกตาเธอกำลังปิดลงช้าๆ และโลกทั้งใบก็ดับสนิทในทันที ลมหอบแรงพัดเข้ามาทางระเบียงกลิ่นน้ำทะเลชื้นเค็มกระแทกปลายจมูก คลื่นเริ่มแรงขึ้นเรือโยกเบาๆราวกับทุกสิ่งกำลังหลุดจากการควบคุม เสียงประกาศจากกัปตันเบาๆลอยมาทางลำโพงเตือน เรื่องพายุลูกเล็กใกล้เข้ามา แต่ในห้องสวีทของลลิตาความเงียบยังคงครอบงำ ผ้าม่านปลิวไหวราวกับมือใครบางคนกำลังโบกอยู่ในเงามืดลลิตานอนนิ่งอยู่บนพื้นเลือดซึมที่หน้าผากยังไม่แห้ง ดวงตาเธอลืมขึ้นช้าๆภาพรอบตัวเบลอและหมุนวน เธอได้ยินเสียงฝีเท้าดังขึ้นมาจากทางเดินด้านนอก เสียงส้นรองเท้าหนังของวิชิตเดินกลับเข้ามาในห้อง เขาหยุดมองเธอจากประตูใบหน้าเต็มไปด้วยความโกรธและสับสน ทำไมเธอไม่ตายไปซะ เขาพึมพำเสียงต่ำลลิตาฝืนตัวเองให้ลุกขึ้นมือสั่นคว้าขอบโซฟาพยุงตัว ฉันไม่ได้ตั้งใจหลอกฉันแค่กลัว วิชิตหัวเราะแผ่วๆเสียงนั้นไม่มีความสุขเลยแม้แต่นิดเดียว กลัวเหรอแล้วฉันละเธอเคยคิดถึงฉันไหม เขาเดินเข้ามาใกล้ดวงตาแดงก่ำเหมือนคนไม่มีสติ ฉันใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งหลอกลวงมาทั้งชีวิตลลิตาถอยหลังไปติดกำแพงเสียงหัวใจเธอดังจนได้ยินชัด เธอรู้ว่าเขาไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว จากชายที่เคยกุมมือเธอใต้แสงเทียนกลายเป็นคนแปลกหน้าที่น่ากลัว เธอหลบตาพยายามเรียบเรียงคำพูด แต่เสียงเคาะประตูดังขึ้นขัดจังหวะ ทั้งคู่ชะงักไปชั่วขณะ คุณลลิตาใช่ไหมครับพนักงานหรือคะ เสียงผู้หญิงดังมาจากหลังประตูพร้อมเสียงเคาะอีกครั้ง วิชิตรีบเดินไปเปิดประตู หญิงสาวในชุดยูนิฟอร์มยิ้มสุภาพแต่สายตาสำรวจภายในห้องอย่างรวดเร็ว มีผู้โดยสารแจ้งว่ามีเสียงของแตกจากห้องนี้ขออนุญาตตรวจสอบค่ะ วิชิตยิ้มแห้งๆเดินกันไว้ ไม่มีอะไรหรอกแค่ทำแก้วไวน์ตกนะครับ หญิงสาวยังลังเลก่อนจะเหลือบไปเห็นลลิตายืนพิงกำแพงเลือดเปื้อนหน้าผาก คุณผู้หญิงเป็นอะไรหรือเปล่าคะลลิตามองเธอดวงตาเต็มไปด้วยความหวัง แต่เพียงเสี้ยววินาทีวิชิตก็พูดแทรก เธอสะดุดล้มเองครับเธอไม่ระวัง หญิงพนักงานชะงักแต่ยังไม่แน่ใจ ให้หมอมาตรวจดีกว่าไหมคะ ไม่จำเป็นครับเธอโอเคดีเดี๋ยวผมดูแลเองลลิตาอ้าปากจะพูดแต่แล้วเธอก็เปลี่ยนใจ บางอย่างในแววตาวิชิตทำให้เธอหยุด หญิงสาวพนักงานยังไม่แน่ใจแต่สุดท้ายก็ยิ้มเล็กน้อย ถ้าต้องการความช่วยเหลือกดเรียกพนักงานได้นะคะ เมื่อประตูปิดลงความเงียบก็กลับมาอีกครั้งลลิตายืนตัวแข็งไม่กล้าขยับ ดีมาก วิชิตพูดเบาๆเสียงเย็นเยือก จากนั้นเขาก็เดินกลับไปนั่งที่โซฟาหยิบแก้วไวน์อีกใบขึ้นมาจิบ เธอรู้ทันทีว่าเธอต้องหนี เธอเหลือบมองนาฬิกา 4 ทุ่มครึ่ง เหลือเวลาอีกหลายชั่วโมงก่อนเรือจะถึงฝั่ง เธอค่อยๆเดินไปที่ห้องน้ำล็อกประตูแน่นหนา น้ำตาไหลเงียบๆขณะมองเงาในกระจก ใบหน้าที่เธอสร้างขึ้นมาทั้งชีวิตกำลังถูกทำลาย เธอเปิดก๊อกน้ำล้างเลือดออกจากหน้าผาก เสียงน้ำไหลดังปนกับเสียงคลื่นภายนอก เธอหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมากดส่งข้อความ ถึงเพื่อนสนิทที่รู้ความลับของเธอ ช่วยฉันด้วยวิชิตรู้ความจริงแล้วเขาจะฆ่าฉัน เธอส่งข้อความก่อนแบตจะหมด เสียงเคาะประตูห้องน้ำดังขึ้นลลิตาออกมาได้แล้ว เสียงเขาเรียกราบเรียบแต่มีอะไรแฝงอยู่ข้างใน เธอไม่ตอบข่มใจไม่ให้ร้องไห้ จากนั้นเธอก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่ทำให้ใจสั่น เสียงเขาหยิบกุญแจสำรองจากตู้ เธอมีเวลาแค่ไม่กี่วินาที เธอเปิดหน้าต่างห้องน้ำเล็กๆที่อยู่ติดด้านนอกเรือ กลิ่นน้ำเค็มกระแทกหน้าลงแรงจนแทบลืมตาไม่ได้ เธอมองลงไปด้านล่างเห็นดาดฟ้าชั้นล่างสุด มันอันตรายแต่เธอไม่มีทางเลือก เสียงกุญแจเสียบเข้ารูกุญแจ เธอกัดฟันปีนออกไปทางหน้าต่างด้วยมือที่สั่น เท้าเธอแตะราวเหล็กด้านนอกลมพัดแรงจนตัวเกือบหลุด เสียงประตูเปิดพรวดเธอหลบตัวซ่อนอยู่หลังผนังเรือ ลลิตา เขาเรียกแต่ไม่เห็นใครในห้อง เขาเดินไปมา คิ้วขมวด เธอกำลังหายใจเบาๆก่อราวไว้แน่น เสียงหัวใจดังรัว แต่เธอก็ไม่ปล่อยมือเธอต้องรอด วิชิตเดินออกไปจากห้องเสียงประตูปิดอีกครั้ง ลลิตาค่อยๆปีนลงไปยังชั้นล่างสุด พื้นเหล็กเย็นเฉียบใต้ฝ่าเท้า เธอมองไปรอบๆไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แสงไฟห้องเครื่องสะท้อนเงาเธอบนพื้น เธอวิ่งไปหลบหลังเสาเหล็ก แล้วเธอก็เห็นบางอย่าง กล้องวงจรปิดตัวหนึ่งหมุนช้าๆมาทางเธอ เธอแหงนมองมันจ้องอยู่นาน แล้วเธอก็รู้ว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียว ในเงามืดหลังท่อไอน้ำมีเงาคนยืนอยู่ คนที่ไม่ใช่วิชิตและไม่ใช่พนักงานเรือ คนที่จ้องมองเธออยู่แบบเงียบเชียบ ในวินาทีนั้นลลิตารู้ว่าความลับที่แท้จริงอาจยังไม่จบแค่ตรงนี้เลยก็ได้ เสียงเดินเท้าใกล้เข้ามาในเมื่อชั้นล่างสุดของเรือ ลลิตาหลับตาแน่นได้ยินหายใจช้าๆเสียงนั้นหนักแน่น มือเธอกำราวเหล็กมืออีกข้างกุมโทรศัพท์แน่น เธอต้องถ่ายภาพใครบางคนไว้เป็นหลักฐาน อยากส่งข้อความแต่สัญญาณมือถือเบาหวิว ร่างสูงปรากฏในวงแสงไฟสลัว เป็นผู้ชายสูงใหญ่สวมเสื้อเชิ้ตขาวเต็มยศ แต่ใบหน้าถูกคลุมด้วยหมวกปีเตอร์ มันไม่ใช่วิชิตแน่นอน หัวใจลิต้าเต้นแรงจนรู้สึกถึงลิ้นปี่ ชายคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ ลมพัดเศษฝุ่นและกลิ่นสนิมฟุ้งเข้ามาในปลายจมูก เธอได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ คุณลลิตาใช่ไหม เสียงนั้นไม่ใช่เสียงผู้หญิงพนักงานแน่นอน เธอไม่ตอบพยายามซ่อนตัวใต้แสงไฟอ่อน ชายคนนั้นหมุนกล้องวงจรปิดให้ห่างจากเธอ ไม่ควรหนี เขาพูดน้ำเสียงนิ่งเย็น ลลิตารู้ทันทีว่าเธอเข้าไปในกับดักแล้ว เขาค่อยๆเดินเข้ามาอย่างช้าๆ เสียงฝีเท้าดังก้องในห้องโล่ง เธอต้องเลือกถูกทิ้งไว้หรือเผชิญหน้า เลือดในตัวเดือดพล่านหัวใจเต้นถี่อึดอัด ทันใดนั้นมือถือของเธอสั่นและจอกระพริบ ข้อความจากเพื่อนสนิทส่งมา คุณอยู่นานหรือยังฉันส่งคนขึ้นเรือแล้ว ลลิตายิ้มแห้งในความมืดหัวใจพองโตเล็กน้อย แต่ชายตรงหน้าไม่รู้เรื่องนั้น เขายิ้มมุมปากมองมือถือของเธอ มีคนมาช่วยเธอจริงเหรอ ลลิตาก้มหน้าข่มใจไม่ให้ไหวติง ชายคนนั้นหยิบไฟฉายขึ้นมาส่องไปรอบๆ แสงเรืองละอองสะท้อนเศษน้ำมันบนพื้น ลลิตารู้ว่าถูกจับตาแล้ว ชายคนนั้นพูดขึ้น ฉันรู้เรื่องทั้งหมดแล้วล่ะ เสียงเขาแฝงเย็นเยือก เรื่องความลับของเธอเรื่องที่วิชิตรู้ แสงไฟฉายสาดมาที่ใบหน้าลลิตาทีละนิด เธอเห็นรอยเลือดและหน้าเสื้อซาตินฉีกขาดเล็กน้อย เขาหัวเราะสะท้อนในห้องโล่ง แต่รู้ไหมใครอยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดลลิตาสูดหายใจลึก หัวใจเต้นรัวจนแทบล้ม คุณเป็นใคร เสียงเธอสั่น ชายคนนั้นเดินใกล้มากขึ้น มือเขาคว้ากล้องวงจรปิดหยิบมือถือเธอไป ฉันแค่คนกลาง เขาพูดแข็งกระด้าง ฉันช่วยให้เธอได้อยู่กับคนที่รัก และแล้วเขาดึงหมวกปีเตอร์ออก เผยใบหน้าของคนที่ไม่คาดฝัน หน้าคนที่ลลิตารู้จักดี และไม่รู้ว่าเขารู้ความลับนั้นมาตลอด คุณ เธอสะอึก ความรู้สึกเจ็บปวดพุ่งเข้าร่าง เขาคือคนที่ลลิตามั่นใจในวันแรกของชีวิตใหม่ เพื่อนรักที่เธอส่งข้อความขอความช่วยเหลือ เขาเดินมาหยุดตรงหน้า แสงไฟส่องจนเห็นรอยน้ำตาแห้งที่แก้มลลิตา เขาพูดเสียงเบา ทุกอย่างถูกจัดฉากแล้วลลิตา เธอแทบไม่เชื่อหู ฉันอยากให้คุณรู้ว่าฉันอยู่ข้างเธอ และน้ำเสียงนั้นกลับกลายเป็นน้ำเสียงเย็นกร้าว แต่บางครั้งความจริงต้องแลกด้วยเลือดลลิตาก้าวถอยหลัง เท้าเธอแตะกับขอบระเบียงเหล็กแคบๆ ลมทะเลพัดแรงจนเกือบดึงเธอลง ชายคนนั้นขยับเข้า เธอหลบไปแล้วได้แค่นี้จริงหรือลลิตาสบสายตาเขา เลือดสูบฉีดจนรู้สึกตัวร้อนแรง ปล่อยฉันไปเถอะ เธอเสียงพูด ชายคนนั้นหัวเราะเบาๆ เขาคว้าแขนเธออย่างแรง เธอร้องทันทีเพราะความเจ็บ เขาดึงเธอเข้าไปใกล้ ลมพัดแรงจนผมเธอปลิวปลาย บุหรี่ถูกจุดขึ้นกลิ่นควันเหม็นอับ ชายคนนั้นสูบบุหรี่อย่างช้าๆ ควันลอยไฟล่องรอบเธอ เขาพูดเบาแต่ชัด ตอนนี้เธออยู่ในจุดที่ไม่มีทางเลือกอีกต่อไปแล้วลลิตาพยายามดึงตัวแต่ถูกเขากดจนหลังชนเหล็ก เสียงหัวใจเธอดังสนั่น เธอหลับตาแน่น คิดถึงลูก ฮ่าฮ่าความปรารถนาจะมีชีวิตใหม่ ทุกสิ่งในชีวิตพังทลายแทบไม่เหลือ แล้วเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นอีกครั้ง หลายคู่เท้าเบาๆวิ่งมาทางชั้นล่าง แสงไฟฉายสาดสะท้อนพื้นเปียก ฝ่ายชายไม่รู้ตัวเท่าไหร่ลลิตาได้ยินเสียงตะโกน ตำรวจครับอยู่ด้านหลังคุณ แสงไฟฉายแรงสาดมาตรงหน้า ชายคนนั้นสะดุ้ง เขาปล่อยลิต้าทันที แล้ววิ่งขึ้นบันไดดาดฟ้า เสียงน้ำกระแทกเหล็กรถสตาร์ทเพียงเสี้ยววินาทีลลิตาล้มลงกองกับพื้นเหนื่อยล้าและสั่น ตำรวจสองนายวิ่งมาหยุดใกล้เธอ ลำตัวเธอสั่นระริกจนแขนสั่นตาม พวกเขาช่วยพยุงเธอขึ้นยืน ลมทะเลพัดกระชากอีกครั้ง กลิ่นเกลือและน้ำมันยังติดปลายจมูกลลิตาแทบขาดใจ เธอมองไปยังทางออกชั้นล่างสุด เห็นไฟสว่างและรถกู้ภัยจอดรอ เธอรู้ว่านี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องที่ลึกและอันตรายยิ่งกว่า เธอหายใจเข้าลึก และในลมหายใจนั้นมีความหวังอีกครั้ง แต่ไม่รู้ว่าสิ่งที่จะตามมาหลังจากนี้จะปั่นป่วนชีวิตเธอขนาดไหนลลิตานั่งอยู่ในห้องพยาบาลของเรือเสียงคลื่นยังดังกระทบลำเรือเป็นจังหวะ กลิ่นยาฆ่าเชื้อฉุนแรงจนแสบจมูก แสงไฟฟลูออเรสเซนต์สาดลงบนผิวซีดเธออย่างเย็นชา มือของเธอยังสั่นหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เจ้าหน้าที่หญิงกำลังล้างแผลให้ช้าๆน้ำเสียงอ่อนโยน คุณปลอดภัยแล้วค่ะเขาหนีไปทางท้ายเรือ แต่คำว่าปลอดภัย ฟังดูห่างไกลเหลือเกิน เธอไม่รู้ว่าตอนนี้เชื่อใครได้บ้าง แม้แต่เพื่อนรักที่เธอไว้ใจมาตลอดชีวิต เสียงวิทยุเจ้าหน้าที่ดังขึ้นแทรก พบร่องรอยที่ท้ายเรือเหมือนมีใครปีนออกไปทางช่องระบายอากาศ หัวใจลิต้ากระตุกทันที เธอจำได้ดีเสียงตกน้ำเมื่อคืน บางสิ่งหรือใครบางคนถูกโยนลงไปจริงๆ ตำรวจเดินเข้ามาในห้องใบหน้าเคร่งเครียด ชายวัยกลางคนในชุดนอกเครื่องแบบเปิดเอกสารต่อหน้าเธอ เราสอบประวัติคุณแล้วครับคุณลลิตา ลลิตาเงยหน้าขึ้นช้าและหนัก เราพบว่าสามีของคุณไม่ได้มีตัวตนในฐานข้อมูลรัฐบาลมาหลายปีแล้ว คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางอก เธอเบิกตากว้างหายใจไม่ออก หมายความว่าไงเขาหายไปจากระบบเหรอ ตำรวจพยักหน้าวางเอกสารลงบนโต๊ะ เขาเคยถูกรายงานว่าเสียชีวิตเมื่อ5 ปีก่อนจากอุบัติเหตุรถยนต์ ลลิตารู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน แต่วิชิตเขาอยู่กับฉันมาตลอด ตำรวจหยิบรูปถ่ายเก่าๆจากแฟ้มขึ้นมา คนในรูปนี้ใช่เขาไหม เธอรับรูปมาดู และสิ่งที่เห็นทำให้เลือดในร่างเธอเย็นเฉียบ ภาพวิชิตที่เธอรู้จักแต่งงานด้วยเดินเคียงข้างชายอีกคน ชายในรูปมีใบหน้าคล้ายวิชิตแทบทุกมุม แต่ชายอีกคนยืนจับมือเขาไว้แน่น เจ้าหน้าที่พูดเสียงเรียบ เขาไม่ใช่สามีคุณจริงๆ เขาคือฝาแฝดของวิชิตตัวจริงเสียชีวิตไปแล้วลลิตาแทบพูดไม่ออกมือไม้เย็นเฉียบ ฉันไม่เคยรู้เลย ตำรวจเปิดแฟ้มต่อ ชื่อของเขาคือวิชวัฒน์พี่ชายฝาแฝดเขาหายสาบสูญหลังวิชิตเสียชีวิต เขาอาจสวมรอยมาอยู่กับคุณเพราะรูปร่างคล้ายกันมาก ทุกความทรงจำของเธอเริ่มบิดเบี้ยว คืนแรกที่เขากลับบ้านจากต่างประเทศใบหน้าดูเปลี่ยนไปเล็กน้อย รอยยิ้มแข็งกระด้างขึ้นน้ำเสียงเย็นชา เธอเคยคิดว่าเขาเครียดจากงานแต่จริงๆแล้วเขาไม่ใช่คนเดิม เราสงสัยว่าเขารู้เรื่องอดีตคุณจากแฟ้มสุขภาพวิชิต ตำรวจหยิบแฟ้มเอกสารอีกชุดออกมา และเขาใช้เรื่องนั้นควบคุมคุณมาหลายปีลลิตาเริ่มร้องไห้น้ำตาไหลไม่หยุด ทุกสิ่งที่เธอเชื่อทุกการกอดทุกคำพูดล้วนเป็นของคนแปลกหน้า เจ้าหน้าที่หญิงส่งกระดาษทิชชู่ให้เธอเบาๆ แต่เรื่องยังไม่จบค่ะคุณลลิตา เราพบข้อความในมือถือของเขาส่งหาคนที่ใช้ชื่อว่าดร.ธนัท ชื่อนั้นฟังดูคุ้นในใจเธอ เธอเคยได้ยินมันครั้งหนึ่งเมื่อ10 ปีก่อน ดร.ธนัทเป็นศัลยแพทย์ที่เคยดูแลการผ่าตัดของคุณใช่ไหม เธอพยักหน้าช้าๆ เขาเป็นคนเดียวที่รู้รายละเอียดก่อนคุณเปลี่ยนชีวิต ตำรวจวางเอกสารฉบับหนึ่งลงตรงหน้า เป็นใบแจ้งการรับรองตัวบุคคลจากคลินิกแห่งหนึ่งในฮ่องกง ชื่อของผู้รับรองคือดร.ธนัท แต่ลายเซ็นกลับไม่ตรงกัน เราสงสัยว่ามีใครบางคนขโมยข้อมูลของคุณไปตั้งแต่วันแรก และเขากำลังตามล่าคุณไม่ใช่เพราะเรื่องรัก แต่เพราะคุณรู้ความลับบางอย่างที่ไม่ควรรู้ ลลิตาหน้าซีดเธอเริ่มนึกถึงบางอย่างที่ฝังอยู่ในใจ คืนหนึ่งหลังผ่าตัดเธอบังเอิญได้ยินเสียงโทรศัพท์สนทนาของหมอ มีคำพูดแปลกๆเกี่ยวกับการทดลอง เกี่ยวกับตัวอย่าง DNA ที่ถูกขนส่งข้ามประเทศ เธอเคยคิดว่าคงฟังผิด แต่ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มต่อกันได้ เราคิดว่าดร.ธนัทกำลังถูกตามล่าเช่นกัน และคนที่สวมรอยเป็นวิชิตอาจเป็นมือที่สามในขบวนการใหญ่ ลลิตาหายใจลึกจ้องตาเจ้าหน้าที่หญิง แล้วตอนนี้เขาหายไปไหน เจ้าหน้าที่หญิงตอบช้าๆ เรายังไม่รู้ค่ะ แต่เขาอาจยังอยู่บนเรือ เธอหันมองรอบห้องลมเย็นจากเครื่องปรับอากาศพัดไหว แสงไฟสั่นวูบเล็กน้อย เธอรู้ทันทีว่าเกมนี้ยังไม่จบ และคนที่เธอเคยรักอาจไม่ใช่ศัตรูเพียงคนเดียวที่เธอต้องเผชิญ